สวัสดีครับ ครับวันนี้ จะพามาชิมขั่วหมี่ นะครับวันนี้นะครับก็อิ่มหมีพีมัน แซ่บมากเลย ยาย
จ้ะ
ปากเปิกเวอร์มาแล้วเนี่ย
ใช่ไหมถึงใจยัง
ถึงใจดิใจ bye bye เขาเลย bye bye
เออ